สวัสดีครับ ผมพี่แดงครับ
สวัสดีค่ะ น้องตูนค่ะ วันนี้เราสองคนอยู่กันที่ไหนคะ
ทองผาภูมิ
ใช่ อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติลำคลองงู อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ การเดินทางมาที่นี่เดินทางยังไงเอ่ย
ก็วิ่งมาเส้นเมืองกาญปกตินะครับ มากาญจนบุรีแล้วก็มาทองผาภูมิ ก็จะผ่านน้ำตกไซโยกผ่านมาเรื่อยๆ
อืม อา
มาถึงที่ทองผาภูมิ แล้วก็มาที่นี่ มาที่นี่ก็เลยจากทองผาภูมิมาก็ทางที่จะไปสังขบุรีนะ วิ่งมาไม่ไกล
อืม
เขาจะมีป้ายบอกทางครับ เลี้ยวขวาเข้ามาน้ำตกนางครวญ
ใช่ ต่อมาก็ก่อนที่เราจะถึงเราก็ต้องแวะซื้อเสบียงก่อน
อืม ในเรื่องของเสบียง
อา สำคัญเนาะ เพราะว่ามาแล้วที่นี่ไม่มีจุดบริการขายอาหาร
อ่า
แล้วก็ซื้อเสบียงได้ที่ไหนดีคะ
เราถ้าเราออกมาเช้าที่ตลาดตลาดทองผาภูมินะ
ใช่
ตุนเสบียงมาตลาดเช้าเป็นตลาดที่น่าสนใจมากทั้งอาหารการกิน อ่า
อาหารเช้าเราก็รองท้องกันได้ที่ตรงนู้นเลยเนาะ
ที่ตลาดเลย
แล้วก็ถ้าสมมุติว่า
ซื้อเสบียงตุนเข้ามาด้วย
ใช่
เราจะอยู่กี่วันสองวันสามวัน เราก็ต้องเตรียมเสบียงมาให้พร้อม
เตรียมมาให้พร้อม แล้วก็อย่างที่เรามากันคือเราเดินทางกันกลางคืน
ใช่
ถึงกลางคืนแล้วเราก็เลยนอนกันที่ตลาดเลย
ที่ตรงตลาดเขาจะมีจุดนอนกลางเต็นท์ได้ครับ ริมน้ำเหมือนกัน
ริมน้ำเลยอยู่ด้านหลังตลาด
สวยเป็นเป็นเหมือนสวนสาธารณะนะ
อา ๆ แล้วก็
รถส่วนมากนักท่องเที่ยวเขาจะมาพักที่นั่นนะ มาพักกางเต็นท์กัน
อาแล้วก็เช้าก็จะได้ซื้อเสบียง แล้วก็ขึ้นป่าขึ้นเขาไปเที่ยวได้สบาย
อ่า
แล้วก็ตรงนั้นก็ห้องน้ำก็สภาพก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
อ่า
ก็จะแบบ
ก็พอประมาณนะเพราะว่าคนใช้เยอะที่นั่น
พอประมาณเข้า เข้าได้ แต่ว่าอาบน้ำก็คงไม่ค่อยสะดวกเท่าไรค่ะ
เออแล้วแต่ในลำธารนะเขาก็อาบกันได้นะนักท่องเที่ยวก็อาบกัน
พอ อาๆ ในลำธารสะอาดน้ำใสเลยลำธารด้านหน้า
น้ำใสสะอาดมาก
บรรยากาศดีค่ะตอนเช้า
พอเราขับรถเข้ามาถึงที่ด่านน้ำตกนี่ มันก็ไม่ไกลนะ เป็นทางลูกรัง
อืม
ขับมาเรื่อยๆ สบายๆ ไม่ต้องไปอะไรมากมาย เพราะระยะทางประมาณกิโลกว่าๆเองเข้ามาจากทางแยกถนนเข้ามา
ใช่ ที่เป็นดินลูกรัง เอ๊ะแล้วมาได้รถทุกชนิดไหม?
ใช่ รถเก๋งก็มาได้นะครับ
รถเก๋ง รถมอไซค์ รถอะไร มาได้หมดเลย
เพราะทางลูกรังมันแค่ช่วงสั้นๆเอง
ใช่
หลังจากที่เลี้ยวเข้ามาในน้ำตก
แล้วมันก็ไม่ได้มีหินลูกลอยเยอะแยะเนาะ
ใช่ ขับสบายๆครับ รถเก๋งอะไรก็มาได้
อืม
มาครอบครัวได้
ก็พอมาถึงเราก็ต้องชำระค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมของที่นี่ก็จะอยู่ที่คนละ สี่สิบ บาทค่ะ ค่ากางเต็นท์คนละ สามสิบ บาทต่อคนต่อคืน แล้วก็ค่ารถ สามสิบ บาท โอเคเลยเนาะราคานี้
ราคานี้โอเค
โอเค
สบาย
ใช่ พอมาถึงปุ๊บ ก็ลานกางเต็นท์ก็เป็นยังไงบ้างนะ?
ๆอืมก็เขาจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับอ้อที่สำคัญเจ้าหน้าที่ที่นี่
น่ารักมาก
โอเคมากครับ
บริการอย่างดีเลยค่ะ
ดูแลดีมากอ่า
ใช่ พอมาถึงก็ลานกางเต็นท์จะแบ่งเป็น สอง ฝั่ง จะมี
ฝั่งด้านในสุดจะมีส่วนของบ้านพักด้วย
น้ำ อืมจะ
ถ้าเราจองบ้านพักเราก็จะได้อยู่บนเนิน เป็นบ้านพัก ทางที่จะข้ามไปฝั่งนู้นเขาจะมีลานกางเต็นท์เขาจะมีสะพานข้ามให้ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นลานกางเต็นท์ถ้าอย่างออฟโรดนี่อาจจะขออนุญาตเขาข้ามลำธารได้เพราะมันมีทางให้ข้ามได้
ใช่ ที่กางเต็นท์ที่นี่ก็จะคือ กางอยู่ สอง ฝั่งลำธาร
สองฝั่งลำธาร
ก็คือฝั่งที่เราอยู่กับฝั่งนู้น ฝั่งที่เราอยู่สภาพก็จะเป็นแบบเนี้ยค่ะ
แต่เขาจะจัดเป็นเนินๆให้นะ ถ้าอย่างคนที่เต็นท์ย่อมๆก็จะเป็นเนินเนินเนินแบ่งเป็นส่วนส่วนส่วนให้สะดวกครับ
อืม เลือกได้ตามสบายเลย จุดจอดรถก็คือจะจอดบริเวณนี้
เขาจะมีลานจอดให้
ใช่ แล้วก็หิ้วของ ตรงไหนก็ได้ หรือจะตรงนี้เลยก็ได้
อ่า
ใกล้ลานจอดรถ
แล้วแต่ความสะดวกของเรา
ใช่ พอมาถึงที่นี่ก็มีที่เที่ยวก็คือ
เป็นน้ำตกทางเดินไปน้ำตก
น้ำตกทุ่งนางครวญ ใช่ ทางเดินก็ เอ๊ น้ำตกมีทั้งหมดกี่ชั้นก่อนนะ
น้ำตกมันมีทั้งหมดสี่ชั้นนะครับ
ใช่
ที่นี่
แต่ว่าเขาให้เราเที่ยวได้แค่ สาม ชั้น
เพราะว่า
เพราะว่าชั้น สาม กับชั้น สี่ มันห่างกันมาก สอง กิโล แต่จากที่เราเดินเนี่ยไปถึงชั้น สาม
เราจะเที่ยวกันแค่ชั้นสามเพราะเจ้าหน้าที่เปิดให้แค่สามชั้นคือชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม
อืม ใช่ จากที่เราอยู่เดินไปชั้น สาม ก็จะระยะทางโลกว่าๆเองค่ะ
อืม
จากนี่เดินไปชั้น หนึ่ง ก็ เจ็ดร้อย กว่าเมตร
อืมฮึ
ระยะทางเดินเป็นไงบ้างเอ่ย?
ทางเดินก็สะดวกนะครับเขาทำทางเดินมาให้มีสะพานไม้ไผ่มีสะพานเหล็กแล้วก็เดินก็จะเลาะอีกแถบหนึ่งจะเป็นเลาะภูเขาอีกแถบหนึ่งจะเป็นลำธารอากาศเย็นและสวยมากเดินสบายไม่ลำบากเลยครับ
สวยมาก ธรรมชาติสดสวยงาม แนะนำค่ะ มาถึงแล้วห้ามพลาด
ครับ
พอจากชั้น หนึ่ง ไปชั้น สอง ก็ไปอีกนิดหนึ่ง
อืม
ไม่ไกลมาก แต่ว่าจากชั้น สอง จะไปชั้น สาม เนี่ย มันจะต้องลงเหว ทางเดินก็จะค่อนข้าง
ทางเดินลง
ชันหน่อย
ชันนิดหน่อย
ลงชันขึ้นชัน แต่ไม่มีปัญหาค่ะ เพราะว่าไม่ได้ไกลมาก แต่แนะนำนะ
อืม
สวยมาก
สุดยอดมากน้ำตกชั้นสามนี่
สวยมาก
แล้วเขาจะมีจุดชมวิวให้ด้วยตรงกลางน้ำตก
อืม
มันสามารถที่จะมองถ่ายภาพแล้วก็มองเห็นด้านบนของน้ำตกลงมาสวยครับน้ำเขียวเล่นน้ำได้น้ำตกที่นี่เขาพี่เจ้าหน้าที่ว่ามันเป็นน้ำตกแบบย้อนก็คือตอนไปอ่ะก็สบายเพราะว่าเหมือนกับเราเดินลง
เราเดินลงเขา
ลงเขาไป
เพราะว่าที่เราอยู่ เราอยู่บนเนินเขา
อืมแต่ทางกลับก็อาจจะนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากมายนะครับแต่ก็อืมไม่ได้โหดอะไรมาก
เหนื่อยหน่อย อืมไม่โหดมากเดินสบาย ๆ เลยค่ะ เด็ก ๆ ก็เดินได้ แต่แค่ว่าต้องเดินช้าหน่อย เพราะว่าบางจุดมันก็เป็นเหวเนาะ
อืม อืม
แต่ว่าเขาก็ทำไม้กั้น
มันเหี่ยวมันก็ไม่ได้น่ากลัวนะอืมเขาทำไม้กั้นอะไรเรียบร้อย
อืม มีไม้กั้น มีอะไรเรียบร้อยค่ะ บริการดีมาก แล้วก็อีก
อืม
กิจกรรมหนึ่งที่อย่าลืมทำก็คือตกกลางคืนลองไปส่องกุ้ง
กุ้งกับปลาที่นี่เยอะมาก
ใช่กุ้ง กุ้งข้างลำธาร เอาไฟไปส่อง
แต่เขาอนุรักษ์นะครับ ห้ามจับนะ
ห้ามจับ
เออ
พอตกกลางคืนคือเอาไฟไปส่องก็จะเห็นตากุ้งเป็นประกาย
อืม
ยิบยับ ๆ เต็มไปหมดเลย แล้วก็ข้างลำธารที่เรากางเต็นท์ก็เล่นน้ำได้ อาบน้ำได้ค่ะ
ตรงลำธารน้ำอาบได้ครับ
ค่ะ
สะอาด
ใช่
ถ้าเรามาถึงนี่แล้วปุ๊บ เราก็จะพูดถึงในส่วนของห้องน้ำ
อืม ห้องน้ำเป็นไงบ้าง?
ห้องน้ำมันจะมีอยู่ด้วยกันสามจุด
อืม
จุด จุดที่ด้านในสุดสำหรับคนที่กางเต็นท์คือจุดด้านในแถวบ้านพัก อันนั้นก็จะเป็นห้องน้ำหนึ่งหลัง แบ่งเป็นสองห้องด้วยกัน หญิงกับชาย เป็นห้องน้ำนั่งยองแบบรุ่นเก่านะ แต่ในเรื่องของความสะอาด สะอาดมากนะครับ
ใช่ คือถ้าเรากางเต็นท์ฝั่งนู้น
ที่นี่
เราก็ใช้ห้องน้ำฝั่งนู้นเลย ไม่ต้องเดินมาฝั่งนี้
อืม
มันก็สะดวกสบายดีค่ะ
แต่ถ้าฝั่งนี้ห้องน้ำจะมีอยู่ด้วยกันสองหลัง เป็นหลังเก่าก็คือเป็นสังกะสี ห้องน้ำหญิงสองห้อง แล้วก็ห้องน้ำชายหนึ่งห้อง เป็นสังกะสี แต่สะอาดเหมือนกัน
สะอาดมาก
เรื่องความสะอาดนี่ต้องยอมรับแล้วก็มันจะมีอีกห้องนึงคือเป็นห้องที่เขาเพิ่งสร้างมาใหม่
ยกนิ้วให้เลย
เป็นห้องหลังใหญ่
ห้องปูน
เป็นห้องปูน แล้วก็จะมีสำหรับห้องน้ำคนพิการหนึ่งห้อง แล้วก็ห้องน้ำผู้ชายมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ห้อง แล้วก็ห้องอาบน้ำหนึ่งห้อง
แต่ห้องน้ำหญิงจะมีทั้งหมด หก ห้อง ห้องอาบน้ำ หนึ่ง ห้อง แล้วก็เป็นมีทั้ง โถนั่งแบบนั่งไปเลยกับโถเหยียบมีทั้ง สอง แบบเลย สำหรับ
ใช่
คนแก่ที่แบบนั่งโถเหยียบไม่ไหวก็มีโถชักโครกให้นั่งได้อย่างสบายเลย
เหมือนกันของผู้ชายก็มีเหมือนกัน
มีทั้ง สองแบบใช่ไหมคะ
มีสองแบบเหมือนกัน
โอเค แล้วก็สภาพอากาศที่นี่
เย็นมาก
หนาวเย็นทั้งปีแน่นอนค่ะ
วันนี้ที่เรามากันวันที่
สาม เมษายน
สาม เมษา
ตอนนี้ก็
ถ้าอย่างแถวกรุงเทพก็
คงร้อน
ร้อนน่าดูแล้วใช่ไหมแต่ตอนนี้
ตอนนี้ก็แปด องศา
<laughs> ดู ขนลุกครับ
อากาศยังเย็นอยู่เลยอะ แปดโมงแล้วนะ
ขนลุก
เมื่อคืนน่ะ กลางคืนยิ่งหนาวเลย ตอนนี้ก็น่าจะสัก ยี่สิบ องศา กลางคืนก็น่าจะต่ำกว่า ยี่สิบ เนาะ เพราะนอนหนาวมาก
อืม มาอยู่ที่นี่นกสัตว์ป่าเยอะ เช้าตื่นขึ้นมาปุ๊บจะได้ยินเสียงชะนีบนภูเขา แล้วก็เสียงนกร้อง เสียงสัตว์ป่าเยอะมาก ก็เป็นพวกนกพวกอะไรพวกนี้ครับ พวกที่ชอบดูนกส่องนกก็น่าสนใจนะ แล้วก็ในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกของนี่ก็คือในเรื่องของไฟ
ไฟฟ้า อืม
ไฟที่นี่เขาจะปิดเร็วหน่อย เขาจะปิดสองทุ่ม ถ้ามีนักท่องเที่ยวนะ เขาจะปิดอยู่ที่สองทุ่ม เพราะนั้นเราก็ทำกิจกรรม แต่ถ้าจะให้ดีเราต้องมีอุปกรณ์แสงสว่างมานะ
ใช่ เพราะว่า สองทุ่ม ยังไม่ทันทำอะไรเลย เขาปิดไฟแล้ว
เออ เราต้องมีไฟมีอะไรมา
ต้องพร้อม เรื่องจุดขายอาหารที่นี่ไม่มี ก็อย่างที่บอกว่าตุนเสบียงมาให้พร้อม
อืม
อ่า เรื่องอื่นก็ไม่มีแล้วเนาะ
อืม ที่นี่ก็สะอาดสะอ้านดี
ค่ะ
เหมาะสำหรับครอบครัวนะ แต่ผมว่าถ้าจะให้ดีเรามาสักช่วงคืนวันศุกร์วันเสาร์จะเหมาะนะ เพราะว่าจะมีนักท่องเที่ยวอยู่พอสมควร
อา
แต่ถ้าเรามาวันธรรมดานี่ก็อาจจะ
นอนเต็นท์เดี่ยว
นอนเต็นท์เดียว
ค่ะ จะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเข้ามา เพราะขนาดเสาร์อาทิตย์คนยังน้อยเลย
อืม แต่ธรรมชาติมากน่าสนใจมาก
ธรรมชาติ แนะนำนะคะที่นี่ ได้ทั้งทุกหน้าทุกฤดู
เหมาะสำหรับพาครอบครัวมานะ
ใช
อ่าสำหรับคนรักครอบครัวจริงๆ
่
อ่า น่าสนใจครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราแนะนำครับ แล้วก็
ค่ะ
เดี๋ยวก็มาดูกันนะว่าในรีวิวต่อไป ในคลิปต่อไป เราจะแนะ
เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกพาไปดูลานกางเต็นท์ที่ไหนอีก
อืม เราจะแนะนำที่ไหน ของเราก็จะแนะนำสถานที่ลานกางเต็นท์ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับคนที่ชอบกางเต็นท์ด้วยกัน
ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
โอเคนะครับ
วันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ